วันนี้ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาในเกม Toilet Tower Defense กันอีกแล้วครับในที่สุดก็มีการอัปเดต อี พี ที่ หกสิบแปด part หนึ่งกันอีกแล้วนะฮะซึ่งก็บอกเลยว่าผมไปเข้าป่ามานะครับนะเลยไม่ทันการอัปเดตใหม่เลยปัดโผเอ้ยเออซึ่งก็นั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นทุกตัวให้ครบเลยนะครับนะซึ่งการอัปเดตก็มี Christmas Event Event Part Titan เอ่อ Presence Man นะครับนะแล้วก็ Sinister Titan ที วี Man Fort Toilet นะครับนะนี่ก็ไอหมอนี่แหละนะน่าจะใช่แหละเนี่ยเออหัวชักโครกเป็นน้ำแข็งเนี่ยนะครับนะเออเป็นการอัปเดต Christmas ที่เจ๋งสุดๆนะครับแล้วก็เป็นเทศกาลที่ผมชอบที่สุดด้วยแฮ่และไอตัวนี้ก็น่าจะเป็น Sinister ที วี Man ใช่ไหมแล้วตัวนี้ก็น่าจะเป็นไททันซึ่ง map เนี่ยโอ้โหเจ๋งมากเลยนะเนี่ยนี่มีเอ่อ Snowman ด้วยนะครับมาว่าไง หวัดดีแม่งพูดได้ด้วยโอเคกูไปอยู่กับมึงแล้วโอเคเข้ามาในโอ้โหจุด event part แล้วนะครับนะก็เออนี่ไง Christmas event นะครับนี่มี mission ให้ด้วยนะฮะ mission เพื่อเอากล่องเหรออ่าแต่ถ้าคุณไม่อยากเล่นเพื่อเอากล่องคุณก็คุณก็ซื้อของขวัญแบบผมละกันนะฮะเอออ่ามาดูตัวละครกันนะครับนะซึ่งตัวแรกก็เป็น Reindeer Speakerman นะครับนะอยู่ในโหมด Epic นะครับ เอ โอ อี โอเคแล้วต่อมาก็เป็น Elf Camera Woman Legendary นะครับนะเป็น Legendary โอเค แล้วต่อมาก็ Santa ที วี Man นะครับเป็น Mythic นะครับตัวหนึ่งนะฮะโอ้โหโอเคแล้วก็ตัว Titan Present Man นะครับนะเป็น Godly โอ้โหมี Godly อีกตัวหนึ่งแล้วเว้ยเฮ้ยนะครับนะเปิดมาตี เก้าพัน เหรอเห็นเขาบอกว่ามันลด damage มันด้วยนะมันโดน nerf นะเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะเออผมมาไม่ทันตอนที่มันอัปเดตใหม่ๆอ่ะนะครับซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าหาง่ายด้วยนะครับดูดิแป๊บเดียวตอนนี้ทุกคนมีถึง สี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ตัวเลยเว้ยเฮ้ยนะครับมันใช่ Godly ไหมเนี่ย Godly ควรจะหายากๆไม่ใช่เหรอวะอ่ะโอเคผมซื้อกล่องแล้วแต่ว่าแต่ไอ้บ้านนี่มัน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 อ้าวอะไรวะเนี่ย เออว่าไงพวก ว่าไง ไอ้บ้านนี่มันเข้าได้ไม่ใช่เหรอวะก่อนหน้านี้เนี่ยทำไมอยู่ดีมันเข้าไม่ได้วะเนี่ยโอ้ปะโถเอ้ยอ่ะโอเคนะผู้ชมผมจะเริ่มซื้อประมาณสักสามกล่องแล้วกันนะฮะนะเออเผื่ออะไรจะดีขึ้นตุ้มอ่ะซื้อมาแล้วนะครับหวังว่าจะได้เลยนะเห็นเขาบอกว่ามันเปิดง่ายเปิดง่ายนะฮะไหนเปิดง่ายจริงก็เปล่าวะเปิดเลยตุ้มนี่โอเค Legendary หนึ่งตัวขออย่าซ้ำกันเลยนะสามตัวตุ้มโอเคไม่ซ้ำขออีกตัวหนึ่ง ปั้มแม่งซ้ำกันเลยไม่ไม่เป็นไรกูซื้อมาอีกกล่องนึงก็ได้ว่าที่จริงเกมนี้เนี่ยไม่ต้องใช้เงินซื้อเลยก็ได้นะถ้าคุณแบบว่าขยันเล่นนิดเดียวเนี่ยคุณก็ได้เออของจาก Christmas แล้วนะครับนะผมว่าตัวละครเนี่ยไม่เห็นจะยากเลยแต่กูขี้เกียจเว้ยเออโอเคได้ Mythic แล้วโอ้โหง่ายจริงว่ะอ่ะแล้วก็อย่างนะครับท่านผู้ชม Santa ที วี Man เป็น Mythic ที่สามารถปั๊มเงินได้นะฮะ ตัวแรกเลยในระดับ Mythic โอเคไปลุยนะครับนะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับด่านนี้มาเปิดมานะครับโอ้โห เป็นด่าน Christmas ทั้งหมดเลยเฮ้ยนี่มันบ้านอันนี้นี่หว่าเราต้องปกป้องหมู่บ้านปะเนี่ยบุกบ้านแห่ง Santa Workshop นะครับนะก็คือซานต้าจะต้องทำของขวัญให้กับเด็กๆคือจุดจุดนี้นะฮะเราจะต้องปกป้องนะฮะโอเคเอาล่ะเริ่มจากอะไรก่อนดีเอ่อไอ้นี่ก่อนละกันเอลไหมเอลไหมอ่ะ Elf Camerawoman นะครับนะนี่นี่เป็นผู้หญิงนะเอลตัวนี้เป็นผู้หญิงนะครับท่านผู้ชมซึ่ง damage เปิดมาก็ปกติเหมือนทุกๆตัวนะครับที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรนะครับอ่าต่อมาตัวปั๊มเงิน Mystic นะครับโอ้โหแม่งจะขนาดไหนวะเนี่ยอ่ะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเปิดมาก็ income เริ่มหนึ่งร้อยบาทเลยนะฮะเออแล้วทำไมมันมาน้อยจังเลยวะอ่ะอ่ะอืมโอ้ชิบหายเฮ้ยมันออกมาสองทางเลยไงวะเนี่ยเอาสวยแล้ว สวยกูแล้วสวยกูแล้วสวยกูแล้วโอ้โหท่านผู้ชมดู map โคตรใหญ่เลยมาสองทางด้วยเอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่โอ้ปะโถเอ้ยมันมาทางนี้ด้วยงั้นก็ต้องตั้งประมาณตรงไหนวะมันจุดจบมาเจอกันตรงไหนวะตรงนี้ใช่ไหมงั้นก็ตั้งตรงนี้ละกันอะแจ๊บนะครับนะโอเคเออ Camerawoman ดูทางให้ดีด้วยล่ะอ่ะแล้วจากนั้นก็วาง Santa ที วีนะครับไอ Santa ที วีดิมันวางได้กี่ตัววะเนี่ยอ่ะแล้วต่อมาก็เป็นน้องเอ่อเรนเดียนะครับนะซึ่งก็เป็น Speaker Man นะฮะโอเคนี่นี่นี่ปล่อยออกมาเป็นหิมะนะครับนะนี่เป็นไงล่ะ damage เริ่มต้นก็สองร้อยห้าสิบนะฮะอ่ะแล้วต่อมาก็อัพ Santa ที วี Man ของเรานะครับมาตุ้มโอเคมามีกล่องของขวัญมากขึ้นนะครับนะเจ้า Santa ที วี Man income เพิ่มเข้ามาเป็นสามร้อยเวลหน้าเพิ่มมาอีกสองร้อยนะครับเป็นห้าร้อยโอเคเอาล่ะแล้วต่อมาก็ถึงเวลาเจ้าไททันที่หาง่ายที่สุดแล้วนั่นก็คือไททัน Present Man ตั้งตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกันเออโอ้โหเข้ามาแล้วโอ้โห up อีกทีเวลหนึ่งโอ้โหโอ้โหดูมันโยนดิดูดิตุ้มตุ้มมันโยน slow ด้วยนะครับนะมันมีโยนเป็นของขวัญหิมะด้วยแล้วก็ของขวัญระเบิดด้วยฮ่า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 ข้าคือไททันของขวัญแมนโว้ยโอ้โหแม่ง up อีกทีหนึ่งคือห้าพันเลยอ่ะ up เพื่อเป็นเวลสองนี่นะนะครับนะโอ้โหเสียงปืนมันโยนดังมากนะครับเปิดมาก็สามารถใช้ได้สองแบบเลยคือ slow จากหิมะนะครับนะแล้วก็ damage นะครับในการโยนระเบิดนะครับอุ้ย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  Frost Toilet มาแล้ว
ฉันคือ Frost Toilet นี่แข็งซะไอ้โง่แข็งแข็งแข็งซะแข็งแข็ง
นี่แข็งเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้พวกนี้มันกันการโจมตีได้ที่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทำไมพวกนี้มันกันการโจมตีได้วะเฮ้ยมันกันการโจมตี stun ได้ด้วยว่ะอ้าวกันไม่ได้แล้วนะครับนะเออตีเข้าไปตีเข้าไปเออตีเข้าไปโยนเข้าไปเอออย่างนั้นแหละนะครับนะไหนดูดิอะจึ๊บอุ้ยนี่ไง มันเหมือนมีโล่นะครับนะเหมือนไอ้พวก Shield Camera เลยดูดิมันมีโล่แสดงว่าไอ้ตัวนี้กันได้แน่นอนนะน่าจะใช่อ่ะแล้วต่อมาก็วางตัวปั๊มเงินก่อนนะครับนะเดี๋ยวตัวปั๊มเงินมันน้อยไปซึ่งตัวปั๊มเงินของเรานะครับวางได้แค่สามตัวเท่านั้นเองเหรอวะเนี่ยบ้าบอทำไมวางได้แค่นี้เองวะเนี่ยไม่นะโอ้โหท่านผู้ชมแต่ถ้าสังเกตทุกตัวนะครับนะตัวไหนที่อัพเป็นเวลสองคือจะมีโล่ของตัวเองเพื่อป้องกันการโจมตีได้เลยอ่ะอ่ะเอาละนะครับนะตอนนี้โยนเข้าไปโยนเข้าไปโยนเข้าไปเฮ้ยหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วเฮ้ยมันหลุดไปแล้วเฮ้ยไอ้บ้านะครับนะโอ้โหข้าปล่อยผ่านไปเฉยๆหรอกโอ้โหไม่มีตัวอะไรทำอะไรข้าได้แต่ไอ้นี่คือไม่มีโล่นะครับเปิดมาเนี่ยนะเฮ้ยเดี๋ยวมันหลุดเข้าไปแล้วไอ้หมอนั่นมันหลุดเข้าไปแล้วพวกไอ้หมอนั่นมันหลุดไปแล้วอัพไปเลยเร็วเข้าโอ้โหอัพทีหนึ่งสี่หมื่นมึงบ้าปะเนี่ยเวลสามอัพสี่หมื่นนะครับนะโอ้โหอ่ะโอเคอัพอีกทีตอนนี้ครับตีสี่พันแล้วเออมันอัพเยอะแต่ damage ก็ตามไปเยอะด้วยเหมือนกันนะฮะตัวนี้เอาละโยนเข้าไปโยนเข้าไปตัวนี้นะครับเหมือนรวมพิซซ่าในตัวเดียวเลยนะฮะนะเออเหมือนรวมเหมือนเหมือนเหมือนเจ้าพิซซ่าแต่เป็น godly นะครับนะเอาละครับตอนนี้ซานต้าทีวีแมนของเรานะครับก็ปั๊มเงินมาได้ถึงเวลห้าแล้วนะครับนะตอนนี้นอนบน กล่องของขวัญแล้วอ่ะเอออ่ะของของขวัญเยอะจนแบบว่ายืนไม่ได้แล้วนะฮะตอนนี้เออแล้วไอ้ไททันนี่กูต้องอัพสี่หมื่นจริงๆใช่ไหมเนี่ยกูต้องรอสี่หมื่นใช่ไหมเนี่ยกูถึงจะอัพมันได้เนี่ยดูดิโอ้โหไททันตัวนี้คือ มันหลับได้ด้วยไงประเด็นมันไม่มีโล่ไงนะผู้ชมมันต้องมีโล่ดิว่าอ้าวดูดิซะงั้นนะครับอะไรวะอ่ะเอาเป็นว่าผมอัพไอ้พวกนี้แทนแล้วกันนะไอ้พวกนี้อาจจะเพิ่มโล่นี่เพิ่มลำโพงมากขึ้นนะให้มันช่วยๆกันแล้วกันอ่ะอ่ะไอ้พวกนี้อ่ะอัพไปยิงไปเออตีไป เอาล่ะไม่ได้การแล้วกูต้องใช้ตัวช่วยช่วยฉุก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 เฉินแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นก็คือพิซซ่าต้องช่วยแล้วต้องช่วยแล้วอ่านะครับเนื่องจากไอ้นี่มันอัพนานเกินมึงจะบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยบ้าบอนะครับอัพทีหนึ่ง สี่หมื่นอ่าต่อมาอัพเป็นเวลหกนะครับตุ้มอ่า income มาหนึ่งพันนะฮะโอเค เอาไปอัพไปเรื่อยๆสรุปแล้วนะครับนะไอ้ไททันตัวนี้สรุปแล้วครับไททันตัวนี้นะครับสามารถเอ่อปล่อยรัศมีเอ่อลำโพงของตัวเองได้แล้วก็โจมตีระยะไกลแบบ slow แล้วก็แบบระเบิดนะครับนะที่มันกระจาย damage ของมันได้แต่ประเด็นก็คือตัวนี้ไม่มีโล่ของตัวเองว่ะถ้ามีโล่ของตัวเองจะ perfect เลยเนี่ยไอ้ไททัน godly ตัวนี้เนี่ยนะครับนะแต่มันไม่มีว่ะฮะตอนนี้ผมเหลือได้แต่เก็บตังค์นะครับนะแล้วก็ให้พิซซ่าเจ้าพิซซ่าพวกนี้ช่วยแล้วกันผมอยากรู้ว่าสี่หมื่นมันจะโหดขนาดไหนวะเพราะ godly ตัวนี้นะครับนะมีแค่สามเวลใช่ไหมเพราะว่าอัพอีกทีนึงมันก็ครบ เก้าพัน แล้วอะเอาเข้าจริงๆนะท่านผู้ชมผมคิดว่าด่านนี้เป็นด่านที่ง่ายนะมันมันไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่เลยอะอันดับแรกเลยครับนะคือ map มันกว้างพอ map มันกว้างนี่ศัตรูมาหาเราช้ากว่าเดิมนะครับเรามีเวลาการตั้งหลักการโจมตีได้หลายรูปแบบและอีกอย่างการคัดการคดโค้งของ map นะครับนะก็เยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสชนะก็เลยสูงอีกเช่นเดียวกันอ่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะอีกนิดเดียวแล้วแล้วเจ้าไททันโอ้โหหลับเอาหลับเอานะครับนะชิบหายแล้วเจอปรสิตบัก
เฮ้มึงเสร็จกู
เออไอ้บ้าเอ้ยมันหลุดมาแล้วเร็วเข้าทำอะไรสักอย่างเร็วเข้าอัพไปเลยตุ้มเวลสุดท้ายแม่งยังนอนอีกเร็วเข้าตายมันโดนอย่างนี้นะครับตุ้มมาแล้วนะครับตุ้มโดนโยนแรงขึ้นนะครับนะตี เก้าพัน รัศมีสี่สิบนะครับนะอ่ะยิงไปโยนไปโยนไปโยนไปไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วกูจะต้องอัพไอ้พวกนี้เพิ่มช่วยแล้วไม่ไหวแล้วพิซซ่าพิซซ่าจัดการลูกที่จริงด่านนี้มันง่ายนะครับนะแต่ผมแค่แบบ แบบเล่นเอาปั่นอะตอนเนี้ยคือเออกูแพ้แล้วนะครับกูแพ้แล้วกูแพ้แล้วนะครับดูดิไอ้ไททันตัวนี้ไอ้บ้าไอ้บอท่านผู้ชมคราวนี้ผมเอาจริงแล้วผมจะทำเวลาให้เร็วที่สุดนะครับนะเท่าที่จะเป็นไปได้ก็คือผมจะวางดักตรงนี้ไว้สองทางนะครับนะโอเคหวังว่าเกมนี้เราจะผ่านได้นะเฮ้ยท่านผู้ชมไอเซนต้านี่อัพถึงเวลเจ็ดโอ้โหหกพันเลยเหรอแพงเกินโอเคตอนนี้ผมได้ income รอบละ สองพัน แล้วนะครับนะตัวหนึ่งก็ได้เรื่องอยู่เชื่อไหมท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะ map นี้เนี่ยผมให้พิซซ่าแม่งแบกนะครับนะเพราะว่าไททันมันโดนตีตลอดเลยดูดิดูดิไอ้พวก godly มันไม่มีโล่ป้องกันของตัวเองหรือไงมันแค่บังเฉยๆนะครับนะแต่มันไม่สามารถกันได้เหมือน shield เหมือนเหมือนโล่อะแล้วดูพวกมันวิ่งมาดิโอ้แล้วดูพวกมันดิโคตรเยอะเลยโอ้โหเอาพิซซ่าแบกแล้วกันนะครับเกมนี้กูไม่เล่นแล้วนะครับไอ้ไททันเพรเซนต์แพนอะไรบ้าบออะไรเนี่ยนะครับนะโอ้โหดูดิดูดิพวกเราเว็บสี่เจ็ดแล้วโว้ยฮ่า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 ข้าพวกมันได้หมดนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยอ๋อพวกเรามันหลุดมาแล้วมันหลุดมาแล้วพวกทำไมกูต้องเป็นไอ Roblox ร่าง noob ด้วยวันนี้ท่านผู้ชมสรุปว่ากูแพ้ว่ะกูแพ้ map Christmas ได้ไงวะเนี่ยนะครับนะไม่น่าจะแพ้ก็แพ้เฉยอะไรวะไม่ช่วยด้วยตูมเรียบร้อยนะครับโอ้โหกล่องได้มาอย่างง่ายเลยอ่ะท่านผู้ชมดูดิกล่องผมได้มาโคตรง่ายอ่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมเอาใหม่เว้ยผมจะต้องชนะมันให้ได้เออวันนี้ไม่ว่ายังไงผมก็ต้องชนะเออท่านผู้ชมทำไมกูเล่นแล้วกูแพ้วันเนี่ยผม skip เร็วเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยเออแต่ข้อเสียไอ้ไททันเนี่ยมันเก็บเงินนานมากเลยนะครับสี่หมื่นมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะฮะกว่าจะได้เนี่ยเพื่อตี เก้าพัน เนี่ยผมว่าไปซื้อพิซซ่ามาตั้งยังจะเร็วสักกว่านะคะเพราะพิซซ่าเนี่ยดูดิแป๊บเดียวผมก็อัพได้แล้วนะเวลหกเนี่ยเออในราคา แปดพัน เนี่ยเฮ้ยใน damage แปดพัน เนี่ยพูดผิดเนี่ยเพราะว่าไอ้พวกไททันนี่มันหลับได้นะครับแล้วมันก็หลับง่ายซะด้วยนะฮะเออเพราะฉะนั้นมันมันก็แม่งๆอ่ะถ้าจะเล่นแบบให้มันอยู่รอดอ่ะเนี่ยเล่นเอาไปอัพพิซซ่ายังจะดีกว่าอีกนะครับนะเออแต่ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วกูตายแล้วไปแล้วไปแล้วอัพเลยอัพเลยเร็ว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 ตีตีตีเข้าไปตีเข้าไปโอ้ตายตายเจอ damage มันแน่เออเรียบร้อยโดนขี่คอแล้วตัวดึงตีมันแล้วลูกตีมันตีมันตีมันอ้า กูตาย กูตายอีกแล้วกูจบอีกแล้วกูไม่ผ่านอีกแล้วขอลองอีกสักครั้งหนึ่งไม่ได้ไม่จบเว้ยคราวนี้นี่ได้อัพไททัน present ออกมาเยอะเลยเจอกูนี่เอออัพไปเลยดิขั้นสามเออมีหลายตัวแล้วเว้ยที่อัพถึงขั้นสามดูซิว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับนะเออมาดิมาดิมาดิคราวนี้นะครับผมใช้พิซซ่าเออผสมช่วยกันอีกสักสองตัวนะฮะผมว่าน่าจะได้ผลนะสูตรนี้ผมน่าจะต้องชนะแหละ มา มา ไอ้ด็อกเตอร์ มึงมาเลย มา มา มาเลย มากันเยอะๆเลย เออ เดี๋ยวจัดการให้ดู นี่ เออ ต้องอัพไอ้พวกไททันเยอะๆนะครับนะ เออ อ่ะ อัพไป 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 นี่ เออ ไอ้ด็อกเตอร์บอกโอ้แม่งโอ้ยเออมันเอาไททันมาลุมโยนใส่ฉันนี่หว่า โอ้โห อัพไททันเยอะๆนี่ก็เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ เอาแล้วท่านผู้ชม wave ห้าสิบแล้ว โอ้โห ได้เจอกับไอ้อะไรวะ Frost Skeleton Toilet นะครับ
โอ้โหข้าคือ Toilet น้ำแข็ง โค้งกระดูกสุดน่ากลัว
โอ้โหมันถือค้อนด้วยว่ะท่านผู้ชมนะฮะโอเคมาดูซิว่าเหล่าไททันที่ผมอัปเกรดมาจะสามารถจัดการมันได้หรือเปล่าดิพวกเราโยนของใส่มันโยนของใส่มันเอออ่ะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวก่อนนะเอ่อขายขายของก่อนปุ๊บโอเคเอาเชฟเอ่อ ที วี Man เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะฮะ
โอ้ข้ามาแล้ว นี่ทุบหัวมันเลย
โอ้โหแม่งเฮ้ยมันติดสถานะอันนั้นด้วยว่ะมันติดสถานะน้ำแข็งด้วยนะครับท่านผู้ชมดูดิ
นะครับโยนใส่ฉันเลยฉันไม่ตายหรอกเลือดฉันสามล้านนะเว้ยฉันคือน้ำแข็ง skeleton หัวชักโครกเว้ย
นะครับโอ้โหเอาดิโยนใส่มันโยนใส่มัน
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยกูยังเดินไม่ถึงไหนกูจะตายแล้วหรอกนะเนี่ยไม่นะไม่
อ่ะอ้าวทำไมแม่งจบง่ายอย่างนี้วะเนี่ยเออโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้แหละโอเคบาย